สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบชิ้นส่วนนะคะ ที่เป็นตัว หมวกชิ้นหน้านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนของการประกอบนะคะ ชิ้นตัวหมวกนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็คือข้างนี้นะคะสองข้าง โดยที่หลังจากที่เรา วาดหนังนะคะ เราก็จะประกอบชิ้นตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราประกอบตัวด้านข้างเสร็จนะคะ เราก็จะมาประกอบนะคะ ตัวชิ้นหลังนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะอ่าโอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คชิ้นงานกันก่อนนะคะ ว่าหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบชิ้นงานตัวไหนไปบ้างนะคะอ่าโอเคนะคะ ก็ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นชิ้นงานตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราตอกเย็บตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เราจะเว้นขอบตัวนี้ไว้นะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บเนี่ยนะคะ ปกติเนี่ยเราเย็บขอบก็ประมาณนะคะหนึ่งสี่แค่นี้ ฉะนั้นจุดจัดตันนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ อ่ะนะคะ หลังจากที่ตัวนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ที่เราเย็บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบนะคะ ตัวที่เป็นตัวหมวกนะคะ อยู่ด้านข้างสองข้างก็คือตัวนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการประกอบนะคะ ทั้งสามชิ้นเข้าด้วยกันเนี่ยนะคะ นักศึกษานะคะ ต้องใช้กาวเชื่อมนะคะ เหมือนกับจุดนี้ค่ะ ที่เราประกอบด้วยกันนะคะ เราก็จะมีกาวเชื่อมขอบขอบด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราจะทากาวนะคะ ก็คือด้านนี้ขอบด้านนี้นะคะ ประกอบอยู่ลักษณะด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการทากาวนะคะ เราก็จะทาด้านนี้ ส่วนด้านนี้เราก็ทาด้านนี้นะคะ ประมาณหนึ่งส่วนแปดส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทาขอบด้านนี้นะคะ กับด้านนี้นะคะ แล้วค่อยประกอบชิ้นงานนะคะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะประกอบนะคะ ชิ้นงานด้วยกาว นะคะ โดยที่ให้สาทากาวนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วเนี่ย เราจะดึงชิ้นงานออก ในกรณีที่เราจะใช้วิธีการพับนะคะอ่ะนะคะ ตอนนี้ เราทากาวประมาณสักหนึ่งแปดนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ อ่ะด้านนี้ นะคะ เสร็จแล้วด้านที่จะประกอบกันก็คือด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้เราจะทากาวด้านนี้ นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงชิ้นงานตัวนี้ออกนะคะ สังเกตนะ เวลาครูทากาวนิดเดียวนะคะ อ่ะด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็จะกาวด้านนี้นะคะ แล้วถึงจะประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะทาด้านนี้นะ ทานิดเดียวนะคะ อ่ะนะคะ อ่าโอเคนะคะ ตัวนี้สังเกตนะคะ ด้านที่เราทากาวนะคะ คือด้านนี้ ด้านนี้เชื่อมกับด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เชื่อมด้านนี้นะคะ หลังจากที่ กาวแห้งนะคะนักศึกษาเรากาวแห้งปุ๊บนะคะ เราก็จะประกอบชิ้นงานนะคะ โดยที่จะเริ่มชิ้นไหนก็ได้ซ้ายขวานะคะะสมมติว่าครูจะเริ่มชิ้นที่อยู่ด้านขวามือของครูนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราก็จะประกอบนะคะ โดยที่เวลาประกอบนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะประกอบ ปกติแล้วเนี่ย ตัวด้านข้างตัวนี้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวางนะคะ ตัวนี้นะคะ วางด้านนี้นะคะ จุดตัดกันตรงนี้นะคะ ปกติแล้วเวลาเราประกอบนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ สังเกตนะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะประกอบนะคะ ด้านที่มีกาวสองด้านนะคะ ประกอบลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ติดนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบมาปุ๊บนะคะ ขอบด้านข้างก็จะเสมอกันนะคะ สังเกตนะ เวลาประกอบนะคะ ขอบด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเสมอกันนะคะ ไม่มีการเลยนะคะ เนื่องจากว่าแพทเทิร์นที่เราวาดเนี่ย ขนาด หกนิ้วครึ่งนะคะ เท่ากันทุกชิ้นงานนะคะะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้ลักษณะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะสู่ขั้นตอนการตอกเย็บนะคะ โดยที่ให้นักศึกษาวาดขอบนะคะ ตัวนี้เข้าไปหนึ่งสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ จุดที่ตัดกันตรงนี้ให้นักศึกษาวาดตัวนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เวลาเราวาดตัวนี้นะคะ ตัวที่เราจะวาดตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็คือลักษณะนี้ นักศึกษาวาดไว้ด้านนี้ก็ได้ค่ะหนึ่งสี่สังเกตนะคะ เวลาเราวาดชิ้นข้างในนะคะ จุดตัดกัน ก็คือจุดนี้ค่ะ จุดนี้คือจุดที่เราจะต้องตอกนะคะ เย็บ มาด้านข้าง อันนี้ก็จะไปเย็บเชื่อมกับตัวชิ้นหลังของหมวกนะคะ อ่าส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็วาดนะคะ เข้าไปนะคะ หนึ่งสี่นะอ่าด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งสี่นะคะ อ่าโอเคนะคะอ่าสังเกตนะคะ จุดที่ตัดกันนะคะ ไม่แน่ใจว่านักศึกษาเห็นไหมนะคะอ่าด้านนี้นะ ด้านนี้จุดตัดกันหนึ่งสี่วาดด้านนี้มา อันนี้ก็หนึ่งสี่นะ จุดตัดกันตรงไหน ก็คือจุดที่เราจะเริ่มการตอกนะคะอ่ะโอเคนะคะ หลังจากที่เราประกอบชิ้นงานตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะสู่ขั้นตอนการตอกเย็บนะคะ โดยที่เวลาเราตอกเย็บนะคะ เราจะตอกเย็บจุดที่มันตัดกันตรงนี้นะคะ อ่ะตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะตอกนะคะ โดยใช้ เหล็กตอกนำตัวนี้นะคะ ตอกนะคะ อาจจะใช้สีซี่ตอกก็ได้นะคะ ตอนนี้ครูจะตอกขอบด้านนี้ เพราะฉะนั้นครูจะตอก ขอบเข้าหาตัวครูนะ อ่ะครูขออนุญาตหันเข้าหาตัวครูลักษณะนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการเริ่มตอกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ตอกจากจุดนี้ นะคะ ไล่ไปนะคะ ตามแนวหนึ่งสี่นะคะ อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะตอกถึงตรงนี้นะคะแล้วก็จะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราตอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือจากจุดนี้นะคะ ตอกมาถึงขอบด้านนี้นะคะด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตอกจากจุดนี้มาถึงด้านนี้นะคะก็เว้นขอบตัวนี้ไว้หนึ่งแปะนะคะหลังจากที่เราตอกทั้งสอง ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะโดยที่เวลาเย็บนะคะ สังเกตนะคะเวลาเย็บตัวนี้เราก็จะเริ่มเย็บจากตั้งแต่ตรงนี้นะคะ โดยที่เราย้ำตัวนี้นะคะ ให้มันแน่นนะคะให้นักศึกษาเริ่มจากมุมตรงนี้นะคะเริ่มจากรูที่สอง รูแรกคือรูที่ตัดกันนะคะ ลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็ เย็บมาลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะอันนี้ เย็บแล้วก็เราจะพลิกกลับมานะคะเพราะฉะนั้นการเย็บตัวนี้นะคะ ให้สายเย็บนะคะย้ำสักสองรอบนะคะตัวนี้เพื่อความแข็งแรงนะ ก็ดึงแน่นนะคะ เสร็จแล้วก็เราเย็บถัดไปนะคะนี้ เพราะฉะนั้นให้สายเย็บนะคะจนถึง ขอบนะคะทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้ โอเคนะคะตอนนี้ให้สารนะคะเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะก็คือเส้นนี้ นะคะ เย็บตามแนวที่เราตอกตัวนี้นะคะจนถึงด้านนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาเย็บตรงนี้ นะคะ มาถึงตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บตัวที่อยู่ชิ้นข้างในกันนะคะ อ่ะโอเคนะคะตอนนี้ให้สายเย็บให้เสร็จนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เย็บนะคะสองข้างเกือบเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บถึงมุมตรงนี้เราก็ นะคะ ย้ำสักสองรอบนะคะนี้ ด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ อ่าตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะให้นักศึกษาเก็บได้นะคะ ตัดได้ที่เหลือจากที่เราเย็บนะคะเหลือไปนิดนึงประมาณสักครึ่งเซนนะคะเสร็จแล้วให้ใช้ไฟแช็กเก็บนะคะ ตัวนี้ อ่าตอนนี้เราก็จะใช้สังเกตนะคะมันจะมีได้เหลือตรงนี้ นะคะ ให้ใช้ไฟแช็กเก็บนะคะตัวนี้ไล่ตามชิ้นงานเราเลย ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าสังเกตนะคะหลังจากที่เราเย็บนะคะอันนี้ฝีเย็บ ด้านนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นฝีเย็บนะคะเห็นสังเกต ฝีเย็บต้องไปทางเดียวกันนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่านะคะหลังจากที่เราเย็บนะคะด้านในเสร็จแล้วนะคะเราก็ลองพลิกมาดูด้านนี้นะคะ สังเกตเวลาเราเย็บพวกนี้นะคะการดึงด้ายนะคะต้องดึงด้ายให้มันแน่นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราพลิกออกมาปุ๊บนะคะมันจะเห็นด้ายนะคะโผล่มานะคะอ่ะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการล้มตะเข็บนะคะโดยที่ให้สาทากาวนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้วนะคะโดยโดยรอบขอบที่เราเย็บนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราทากาวเสร็จนะคะเราก็จะล้มตะเข็บนะคะโดยที่เราจะตอกซ้ำอีกแถวหนึ่งนะคะอ่ะด้านนี้นะคะ เราจะทากาวนะคะประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ทากาวให้เรียบนะคะพยายามทากาวให้เรียบอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ อ่ะนะคะตัวนี้ อ่ะด้านนี้นะคะเสร็จแล้วด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะเราก็ทากาวนะคะเดี๋ยวได้ ทำทั้งสองด้านไปพร้อมๆกันนะคะ ด้านนี้นะคะอ่ะสังเกตนะคะ กาวต้องชิดนะคะเรียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราพับไปนะคะถ้ามีกาวอยู่สองด้าน นะคะกาวมันจะ เรียบติดนะคะ สังเกตนะคะการทากาว ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็รอแห้งนะคะพอเอามือจับขึ้นมานะคะมันไม่เยิ้มติดขึ้นมานะคะเราก็ไปทาอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือด้านหลัง ก็คือด้านนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราทากาวด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะอ่ะพอทาด้านนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะเราก็จะมีกาวนะคะ เพราะฉะนั้นการทากาวตรงนี้สาต้องทาให้เรียบนะ ด้านนี้ อ่ะโอเคนะคะหลังจากที่เราทากาวตรงนี้นะคะเรียบ แล้วนะคะก็คือด้านนี้ อ่ะด้านนี้ก็ทานะคะ พอทาสักด้านปุ๊บนะคะให้สาคลิปค่ะนะคะ ให้ตัดนะคะแนวที่เป็นแนวโค้งพวกนี้นะคะส่วนแนวตรงไม่ต้องตัดก็ได้นะคะเพราะเวลาเราใช้ตัวนี้เวลาเราล้มนะคะห่างกันประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้ค่ะนะคะตัวนี้ อ่ะหนึ่งเซนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ คลิปไปห้ามโดนด้ายนะคะที่เราเย็บนะคะ ตัดเฉพาะในส่วนที่ แนวโค้งนะคะเพื่อจะได้กระจายความโค้งตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ประมาณสักสองนิ้วเนี่ยมันเป็นแนวเส้นตรงอยู่แล้วเราไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณสักห่างกันสักหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตจะมีรอยขีดตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้สา นะคะ ที่ครูบอกว่าเวลาเราทากาวตรงนี้นิดนึงนะคะเวลาเราดึงออกตัวนี้นิดนึงเนี่ย มันก็จะลอกง่ายนะคะเนี่ยเวลาคลี่ออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้คือถ้าใครทาแน่นปุ๊บเนี่ยนะคะถ้ากาวหนึบทั้งสองด้านเนี่ยเวลาเราดึงตัวนี้จะยากนะคะเพราะฉะนั้นการทาตัวนี้ก็ทานิดหน่อยนะคะ นะคะให้อ่ะเราคลี่ออกมาก่อนนะคะตัวนี้แยก แยกออกจากกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะล้มตะเข็บไปทีละส่วนนะคะอันนี้ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะตัวนี้ ด้านนี้นะคะอ่า พอได้ลักษณะนี้ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับนะคะพับแนวตัวนี้ลงมานะคะด้านนี้นะคะ ให้ชิดกับขอบนะคะที่เราเย็บอ่าทีละด้านก็ได้ค่ะนะคะอย่างนี้นะคะ โค้งไปทีละอันนะคะตัวนี้นะ ด้านนี้นะคะด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะล้มตะเข็บนะคะตัวนี้ ให้ชิดกับที่เราเย็บนะคะแถวที่เราเย็บเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ไม่มีแนวโค้งนะคะเราก็พับลงมาเลยนะคะ ด้านนี้นะคะสังเกต เวลาเราพับออกมาปุ๊บนะคะมันก็จะมีแนวแนวตามนี้นะคะ แล้วเราก็มาพับอีกด้านหนึ่งนะคะล้ม กับชิดนะคะกับแนวที่เราเย็บตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เนาะ ตัวนี้สังเกตเวลาล้มปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ก็คือตะเข็บก็จะล้มลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สาทุบตัวนี้เบาๆนะคะโดยใช้ค้อนทุบตัวนี้ล้มตะเข็บนะคะ โดยที่เวลา ล้มด้านนี้นะคะ ด้านนี้ สังเกตนะคะเวลาล้มปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะเรียบนะคะคือถ้ามีกาวปุ๊บนะคะ ด้านนี้นะอ่ะเสร็จแล้วเราพลิกมาด้านนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ใช้ค้อนทุบด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะล้ม แนวที่มีกาวอยู่พวกนี้นะคะมันก็จะติด อ่ะสังเกตนะคะเวลาล้ม ตะเข็บก็จะล้มอยู่ขอบด้านข้างนะคะด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเรียบ นะคะ อ่ะพอด้านนี้เสร็จนะคะให้นักศึกษาไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ ด้านนี้นะ อ่ะตัวนี้เราก็ดึงนะคะดึงกาวตัวนี้ออกนะคะ นะคะ อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราทาอ่ะแยกออกจากกันนะคะแล้วก็พับล้มตะเข็บไปซ้ายขวานะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราล้มตะเข็บนะคะทั้งสองชิ้นนะคะก็คือตัวนี้ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วพลิกมาดูด้านนี้นะคะ ชิ้นงานก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สาตอกนะคะโดยที่สาตอกเย็บนะคะ ตอกเย็บด้านนี้นะคะด้านนี้ก่อนก็ได้ค่ะนะคะ โดยที่เวลาเราวาดขอบนะคะก็คือใช้นะคะใช้ปากกาวาดขอบจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งแปดนะคะจากขอบแนวกึ่งกลางที่เป็นตัวที่ แนวที่เราเย็บนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกต มันก็จะมีนะคะเราจะเย็บถึงตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะเย็บด้านนี้ก่อนนะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ มันก็จะเป็นลายต่อเนื่องจากตรงนี้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะวาดขอบนะคะเพราะฉะนั้นให้นักศึกษานะคะวัดจาก ตัวแนวเส้นกึ่งกลาง ที่เป็นรอยเย็บตรงนี้นะคะออกไปข้างละหนึ่งแปดนะคะ ตัวนี้แล้วก็เราก็จะตอกนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะเวลาเราเย็บนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเย็บต่อเนื่องจากตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นรูแรกอยู่ตรงนี้นะคะเวลาตอกก็จะตอกซี่ที่สอง นะคะไปถึงด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้นะคะเราก็จะตอกจากจุดนี้นะคะห่างจากขอบตัวนี้หนึ่งสี่เช่นเดียวกันนะคะ ตอกเย็บนะคะะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักศึกษาตอกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการตอกชิ้นงานเนี่ยนะคะให้นักศึกษาวางตัวชิ้นงานตัวนี้วางอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้พลิกตัวนี้ลงไปลักษณะนี้นะคะตอกลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาตอกสมมติว่าครูจะตอกตรงนี้นะคะรูแรกอยู่ตรงนี้นะคะแต่เราไม่ตอกนะ จิ้มไว้ก่อนสังเกตนะคะรูแรกมีด้ายเย็บอยู่นะคะ เราจิ้มระยะไว้ก่อนนะคะแล้วไปตอกซี่ที่สองนะคะก็คือตรงนี้ แต่เวลาเย็บเย็บให้ต่อเนื่องนะ ด้านนี้ค่ะนะคะสังเกตนะ สังเกตการตอกนะคะตัวนี้ ก็อยู่ลักษณะนี้นะคะตอกจากจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้นักศึกษาตอกค่ะนะคะจากจุดนี้มาถึงด้านนี้ตามแนวเส้นที่เราขีดนะคะก็คือเส้นนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราตอกถึงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาตอกตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะอ่ะโอเคนะคะ อ่ะโอเคนะคะหลังจากที่เราตอกนะคะ เราก็จะตอกตามแนวนี้นะคะสังเกตนะคะ เราจะตอกจากจุดนี้นะคะมาถึงด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะตอกขอบด้านนี้ นะคะมาด้านข้างนะคะ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะให้นักศึกษาตอกจากจุดนี้ ทั้งสองเส้นตัวนี้นะคะโดยที่เวลาตอกก็เหมือนกันนะคะให้นักศึกษาพลิกตัวนี้ลงไปนะคะให้เริ่มตอกโดยที่เวลาซี่แรกเราไม่ตอกนะเราไปตอกซี่ที่สองนะคะ ตัวนี้ นะคะอันนี้ก็ตอกย้ำซี่สุดท้าย นะคะตอกไปเรื่อยๆค่ะนะคะ จนไปถึงนะคะด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราตอกนะคะชิ้นส่วนนะคะครบ นะคะทั้งสองชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราตอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ โดยที่นักศึกษานะคะจะเย็บจากริมด้านนี้มาถึงด้านนี้ก็ได้นะคะหรือจะเย็บจากด้านนี้ลงไปนะคะถึงข้างล่างหมวกตัวนี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับนักศึกษาถนัดนะคะสมมติว่าครูจะเย็บด้านนี้นะคะ อ่ะจะเย็บแถวแรกก่อนนะคะครูก็จะเริ่มนะคะ เริ่มเย็บซี่ที่สองนะคะ อ่ะรูแรกนะคะนักศึกษาย้ำนะคะย้ำไปสักสองรอบนะคะตัวนี้ อ่ะเช่นเดียวกันนะ อ่ะตัวนี้นะคะเพื่อความแข็งแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราตัวไปประกอบนะคะมันจะได้ อ่าไม่หลุดง่ายนะคะอ่าอันนี้นะคะเราก็เย็บด้นถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ ไปรูถัดไปนะคะถอยมานะคะอันนี้ เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ไปรูถัดไปนะคะ ถอยมาด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะฝีเย็บทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะการเย็บนะคะจะต้องไปทางเดียวกันนะคะถึงจะทำให้ ฝีเย็บ คือถ้าไปทั้งสองด้านเนี่ยสวยทั้งสองด้านมันด้านหน้าก็จะโชว์สวยนะคะแต่ถ้าหากว่า ด้านหน้าไปทางเดียวกันก็จริงแต่ข้างหลังซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะจะทำให้ฝีเย็บข้างหน้านะคะขยับเขยื้อนนะคะเรียงไม่เรียงสวยนะคะแต่ถ้าไปทั้งสองด้านเนี่ย เย็บไปทางเดียวกันนะคะก็จะสวยสังเกตนะคะฝีเย็บอันนี้คือจะเป็นฝีเย็บด้านนอกนะคะ ด้านที่เราโชว์นะคะอันนี้ นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฝีเย็บด้านในนะคะ นะคะ การเย็บจะต้องไปทิศทางเดียวกันนะคะ อ่ะด้านนี้อีกทีนะคะอ่ะตอนนี้ให้สายเย็บนะคะตัวนี้นะคะ ทั้งทั้งหมดเลยนะคะทั้งหนึ่งเส้นสองเส้นตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสองแถวตรงนี้นะคะเย็บให้เสร็จนะคะ ด้วยวิธีการเย็บแบบด้นด้นไทหลังนะคะอ่ะโอเคนะคะก็ตอนนี้ก็ให้สายเริ่มเย็บจากนะคะชิ้นงานของเราได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชิ้นงานที่หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เย็บนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สังเกตการเย็บนะคะเราจะย้ำซี่สุดท้ายไว้นะคะ โดยที่จะช่วยให้นะคะ ชิ้นงานของเรานะคะแข็งแรงขึ้นนะคะทนทานขึ้นพวกนี้นะคะอ่าโอเคนะคะตอนนี้หลังจากที่เราเย็บตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะตัด นะคะแล้วเก็บรายละเอียดนะคะที่เป็น ตัวปลายด้ายพวกนี้นะคะ ด้านนี้นะคะเราก็จะใช้ไฟแช็กนะคะเก็บรายละเอียดพวกนี้นะคะ สังเกตด้านตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็เก็บนะคะโดยใช้ไฟแช็กเช่นเดิมนะคะ ด้านนี้ เก็บทุกอันนะคะเพราะว่าตัวนี้เวลาเราเก็บด้ายเชื่อมกับเส้นด้ายพวกนี้เนี่ยนะคะมันจะทำให้ด้ายที่เราเย็บนะคะเชื่อม มันจะไม่ได้ไม่หลุดง่ายนะคะอันนี้คือถ้าสมมติว่าเราไม่เก็บเชื่อมกับพวกนี้นะคะโอกาสการหลุดนะคะ แล้วก็ทำให้ แนวที่เราเย็บตัวนี้นะคะ หลุดได้นะคะโอเคนะคะ ตัวนี้ อ่ะโอเคนะคะสังเกตนะคะด้านในหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝีเย็บนะคะที่เราเย็บอยู่ด้านในนะคะสังเกตการเย็บนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเย็บ ไปทิศทางเดียวกันนะคะ ทุกอันเลยนะคะอย่างดูนี้นะคะ ในกรณีที่นักศึกษาท่านไหนที่เวลาล้มตะเข็บออกมาปุ๊บนะคะการตอกนะคะอาจจะหลุดขอบบ้างนะคะเพราะฉะนั้นการวางซี่ตอกนะคะก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ เพราะเวลาเราวางสมมติว่าเวลาเราตอกปุ๊บเนี่ยตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราเอียงซี่ตอกออกด้านนี้นะคะมันก็จะหลุดขอบด้านนี้นะคะ เราควรจะวางซี่ตอกให้มันตรงนะคะ ตัวนี้สังเกตการตอกซี่ตรงปุ๊บนะคะ การตอกชิ้นงานก็จะโดนชิ้นงานที่เราพับเป็นแนวตัวนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะเสร็จแล้วมาดูด้านนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ การที่ล้มตะเข็บนะคะจะทำให้ชิ้นงานของเราตัวนี้เรียบเนียนขึ้นนะคะ ด้านนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นฝีเย็บนะคะสังเกตนะคะการเย็บนะคะตัวนี้จะเป็นการเย็บที่ต่อเนื่องกันด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราจะไปรอนะคะ การเย็บเชื่อมชิ้นงานอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ก็คือตัวที่ เชื่อมชิ้นงาน ที่เป็นตัวด้านหลังของชิ้นงานนะคะ ก็คือตัวด้านหลังหมวกนะคะ เพราะฉะนั้น ในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักศึกษาประกอบชิ้นงานที่เป็นตัวด้านข้างตัวนี้ให้เสร็จนะคะสองด้านตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเกาะประกอบนะคะ ชิ้นส่วนที่เป็นด้านหลังหมวกนะคะ ก็คือตัวนี้ ที่เป็นตัวปรับนะคะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะประกอบชิ้นนี้นะคะ เข้าด้วยกันนะคะ โดยที่หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบที่เป็นตัว หัวหมวกนะคะ ที่เป็นด้านนี้นะคะอ่าโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ เป็นการประกอบชิ้นงานในส่วนของตัวชิ้นงานที่เป็นด้านหลังของชิ้นงานตัวนี้นะคะอ่าโอเคนะคะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ